โอ้ยนี่มันโรงแรมหรือว่าสวนสนุกกันแน่แม่แม่ๆดูนี่มีเครื่องเล่นแบบนี้เล่นฟรีไม่อั้นได้ตลอดเลยจ้ะและใช่จ้ะพวกเราอยู่กันที่ Balcony Seaside ศรีราชาจ้ะไปดูรีวิวมาเยอะมากเลยต้องตามมาจ้ะแล้วเขามีเครื่องเล่นใหม่ตอนนี้คือ Sky Bike คือสนุกมากแม่แบบว่ายิ่งปั่นแล้วก็ยิ่งสูงเด็กๆชอบมากสองแฝดเล่นวนไปสิบกว่ารอบเลยจ้ะนี่จุดไฮไลท์อีกจุดเขามีมินิฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยแม่คือเล่นฟรีไม่อั้นจุกๆไปเลยจ้ะแม่ลูกใครชอบแล้วอยากจะอยู่ทั้งวันก็อยู่ไปเลยจ้ะลูกมีทั้งโซนเด็กเล็กเด็กโตอะไรอย่างนี้เลยนะแม่ไม่พอจ้ะสนามเด็กเล่น outdoor เขาก็มีด้วย ไปกันต่อจ้ากับ Harborland Water Adventure คือแบบสนุกมากแม่ เด็กๆ ได้ฝึกการทรงตัวแล้วก็ใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างจัดเต็ม เด็กเล็กแนะนำมีปลอกแขนว่ายน้ำด้วยแม่เด็กจะฟินมากผู้ใหญ่ก็อุ่นใจจ้ะ ไปกันต่อกับ Laser War จ้ายิงปืนเลเซอร์ที่แบบสนุกสุดๆจ้ะ มีให้เล่นเป็นรอบๆนะแม่ต้องรีบจองจ้ะเดี๋ยวเต็มก่อนเอาใจคุณลูกไปแล้วต่อไปมาเอาใจคุณแม่คุณพ่อกันมั่งค่ะ ที่นี่เลยโอฟูโรไปแช่บ่อน้ำร้อนอบซาวน่าต่อได้ดื่มชาฟินสุดๆ ที่นี่เขาก็มีฟิตเนสด้วยแม่แถมยังมีบริการนวดสปาผ่อนคลายนวดเท้าใดๆคอบ่าไหล่มาหมดจ้ะส่วนนี้จะมีค่าบริการเพิ่มนะจ๊ะแม่แม่เฮ้ยบ้านพวกเราคือหลงรัก Balcony Seaside ศรีราชามากตอนนี้ กิจกรรมเขาแน่นมากแล้วเขาก็เอาใจทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเลยจ้ะแต่เช็คอินนะจ๊ะเขาก็ให้เหรียญมาหยอดตู้กาชาปองแล้วยังมีคูปองไปแลกขนมอีกเด็กๆคือฟินมากแล้วห้องพักคือใหญ่มากแม่รอบนี้พวกเราพักเป็น two bedroom นะอื้อหือมีห้องคงห้องครัวให้เรียบร้อยจ้ะห้องนอนก็คือโอ่โถงจะมีเตียงให้เด็กๆด้วยแถมโซนอาหารเช้าเขายังมีโซนให้เด็กๆ ได้ตักเองด้วยแม่ Balcony Seaside ศรีราชา ถือเป็นสวรรค์ของทุกคนในครอบครัวจริงๆจ้า